สวัสดีค่ะ ฉันชื่อพิมพ์นะคะ ฉันอายุ 24 ปี ฉันเป็นคนร้อยเอ็ดค่ะ ฉันเรียนจบและทำงานแล้ว ฉันย้ายมาอยู่กับพี่สาวของฉันที่เชียงใหม่ ฉันมาอยู่กับพี่สาวของฉันได้ประมาณ 2 ปีแล้วค่ะ และตอนนี้พี่สาวของฉันได้เสียไปเมื่อ 8 เดือนก่อน ฉันไม่มีที่ไปค่ะ เพราะคนในครอบครัวฉันมีแค่พี่สาวเพียงคนเดียว บวกกับพี่เขยของฉันขอฉันเอาไว้ เขาบอกว่าให้ฉันอยู่กับเขาก็ได้ เพราะเขาเองก็ไม่มีใคร บ้านก็ออกใหญ่โต อยู่แค่คนเดียว เขาไม่ชินค่ะ พี่เขยของฉันเขาอายุ 53 ปี เขายังไม่มีลูกนะคะ พี่สาวฉันเป็นเมียคนที่สองของเขา ลูกกับเมียคนแรกเขาก็ไม่มีค่ะ พี่เขยของฉันเขาค่อนข้างมีฐานะค่ะ มีไร่ส้มหลายร้อยไร่ มีบ้านเช่าอีกหลายแห่ง ถึงเขาจะอายุมากแล้ว แต่ว่าเขายังดูดีเอามากๆค่ะ พี่เขยเขารู้จักกับพี่สาวของฉัน ตอนที่ฉันกับพี่สาวเราพากันมาเที่ยวที่เชียงใหม่ เราสองคนเลยได้มีโอกาสไปเที่ยวที่ไร่ส้มแห่งหนึ่ง ตั้งแต่วันนั้นเลยค่ะ พวกเขาก็ได้รู้จักกัน เพราะพี่เขยเขาเป็นฝ่ายเข้ามาทักก่อน คุยกันไป คุยกันมา ก็อย่างที่ทุกคนรู้ละค่ะ พวกเขาคบกันได้ประมาณ 2 ปี พี่สาวของฉันก็จากไป ฉันก็คิดอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าฉันอยากจะกลับไปทำงานที่กรุงเทพ เพราะยังไงมันก็ไม่ใช่บ้านของตัวเอง พี่เขยขอให้ฉันอยู่ต่อ หลายต่อหลายครั้ง จนฉันยอม ฉันมีความรู้สึกว่า ตอนที่ฉันย้ายมาอยู่กับพี่สาวใหม่ๆ พี่เขยเขาชอบมองฉันแปลกๆ ในใจก็ไม่อยากคิดอะไรไปไกลค่ะ ไม่อยากเข้าข้างตัวเอง แต่อดไม่ได้จริงๆ จนฉันกับพี่เขยเรามีโอกาสได้คุยกัน ตอนนั้นล่ะค่ะ ฉันก็รู้ด้วยเซนส์ว่าเขาแอบคิดอะไรกับฉันแน่ๆ แต่มันคงเป็นไปไม่ได้หรอกนะคะ เพราะพี่เขยเขามีพี่สาวของฉันอยู่แล้ว ถ้ามีฉันอีกคนก็คงเป็นไปไม่ได้แน่ๆ ถึงแม้ว่าในใจลึกๆของฉันก็อยากจะได้พี่เขยของตัวเองก็ตาม ฉันก็ได้แต่เก็บความรู้สึกนั้นเอาไว้ จนฉันเสียพี่สาวไป ฉันก็ตอบตกลงอยู่ต่ออย่างไม่ลังเลใจเลยค่ะ ฉันอยู่กับพี่เขยแบบสองคนผัวเมียมาประมาณ 8 เดือนแล้วล่ะค่ะ พี่เขยเขาเป็นคนจัดมากในเรื่องแบบนั้น อายุขนาดนี้ไม่รู้เอาเรี่ยวเอาแรงมาจากไหน บางวันเล่นรัว 7-8 ครั้งก็ยังมีค่ะ จนฉันเองไม่ไหว แต่ก็ต้องสู้ เพราะฉันเองก็เป็นคนแบบนั้นเหมือนกัน ฉันขาดมันไม่ได้เลยค่ะ ฉันไม่เคยเล่นกับใครมาก่อนนะคะ ฉันเล่นกับพี่เขย พี่เขยคือเพื่อนเล่นของฉันคนแรก เขาบอกกับฉันว่า ดอกไม้ของฉันดอกใหญ่ จับได้เต็มไม้เต็มมือ คนที่นี่จะชอบเรียกเขาว่าพ่อเลี้ยงค่ะ หลังๆมานี้ ฉันก็เรียกตามจนติดปาก ครั้งหนึ่งเราสองคนเคยชวนกันไปเล่นในสวนส้ม แบบว่าตรงกับวันหยุดของคนงาน หาเวลาดีๆ เหมาะๆ เขาก็ชวนฉันเล่นขี่ม้าตัวใหญ่ แปลกและสนุกมากๆค่ะทุกคน ฉันชอบมาก แอบระแวงอยู่เหมือนกัน ว่าจะมีใครเดินผ่านมาไหม ตื่นเต้นดีค่ะ ตั้งแต่ฉันมาแทนพี่สาว ฉันก็ออกจากงาน และมาเป็นแม่บ้านเต็มตัว ดูแลเขา ทำอาหาร ทำงานบ้านทุกอย่างค่ะ พอถึงเวลาก็อย่างว่าละค่ะทุกคน มีอยู่เรื่องเดียว มีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ ที่ฉันกับเขาเราไปทำธุระที่กรุงเทพ ฉันบังเอิญได้เจอกับบอย เพื่อนสมัยเรียนของฉัน ฉันกับบอย เรามีเวลาคุยกันเกือบๆครึ่งชั่วโมงค่ะ ระหว่างรอเขาทำธุระเสร็จ พอเขาออกมาเจอฉันกับบอยที่กำลังนั่งคุยกันอยู่ เขาก็เริ่มทำหน้าเหวี่ยง ไม่พูดไม่จา แถมเดินหนีฉันอีก ฉันต้องบอกกับบอยว่าฉันต้องไปแล้ว เราสองคนแลกเบอร์โทรกัน แล้วฉันก็เดินไปหาเขาที่รถ ฉันถามพ่อเลี้ยงค่ะว่า เขาเป็นอะไร ทำไมไม่พูดไม่จา ก่อนจะมาก็ดีๆอยู่ แล้วนี่เป็นอะไร โกรธอะไรฉันหรือเปล่า เขาก็ไม่ตอบฉันค่ะ เรานั่งรถไปจนถึงที่พัก กินอาหารเย็นเสร็จ เขาก็ยังไม่ยอมพูดคุยกับฉัน จนดึกค่ะ ฉันคิดในใจ เอาสิ ไม่พูดก็ไม่ต้องพูด คอยดูซิว่าคืนนี้จะทนไหวไหม ฉันเบื่อที่จะต้องง้อแล้ว คนแก่อะไรทำตัวเป็นเด็กไปได้ ตกดึกประมาณสัก 4 ถึง 5 ทุ่ม เขาเริ่มมาพูดดีกับฉัน มาอ้อนโน่นนี่นั่น มาขอฉัน อยากทำการบ้าน เขาบอกไม่ไหวแล้ว ฉันพยายามทำใจให้แข็งเข้าไว้ แต่สุดท้ายก็ไปไม่รอดค่ะ เพราะฉันเองก็ไม่ไหวเหมือนกัน พอทำเสร็จ เขาถึงบอกกับฉันค่ะ ว่าเขาโกรธอะไร ที่แท้ก็โกรธเรื่องที่ฉันไปคุยกับบอย แค่นั้นละค่ะทุกคน แต่ฉันชอบเวลาที่เขาโกรธนะคะ เขาทำได้สุดมากๆ ไม่รู้เอาเรี่ยวแรงมาจากไหน สุดแบบสุดยอดจริงๆค่ะ
สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ มันเกิดขึ้นกับตัวของผมเอง เมื่อประมาณสัก2 ปีที่ผ่านมานี้เอง ผมชื่อเชษฐ์ครับ อายุ 35 ปี อาชีพของผมคือคนขับรถแท็กซี่ รับส่งผู้โดยสารสาธารณะทั่วไปครับ ผมใช้ชีวิตในเมืองใหญ่ กับภรรยาของผมมานานหลายปีแล้วครับ ภรรยาของผม เธอชื่อแหม่มครับ เธออายุห่างจากผม5 ปี อาชีพของเธอคือเป็นแม่บ้านทำความสะอาดอพาร์ตเมนต์เล็กๆ แถวที่ที่พวกเราอาศัยอยู่ ผมกับแหม่ม เราเช่าบ้านหลังหนึ่งแถบชานเมืองอยู่กันครับ มันเป็นบ้านเช่าไม้2 ชั้นเก่าๆ ที่สภาพออกจะดูโทรมๆไปหน่อย แต่มันก็แข็งแรงพอที่จะทำให้ผมกับแหม่ม อาศัยอยู่ด้วยกันไปได้อีกหลายปีครับ เงินที่ผมหามาได้ทั้งหมด ผมก็จะให้แหม่ม เธอเป็นคนเก็บเอาไว้ เพื่อที่จะเอาไว้สร้างครอบครัวในอนาคต เราสองคนฝันไว้ว่าอยากจะมีบ้านหลังเล็กๆ และมีพื้นที่ไว้ทำกินตอนที่เรากลับไปอยู่บ้านนอกกัน และความฝันนั้น ก็คงจะอีกไม่นานละครับ เพราะตอนนี้พวกเราก็พอมีเงินเก็บอยู่บ้างพอสมควร ชีวิตประจำวันของผมกับแหม่ม ก็ดำเนินไปเรื่อยๆล่ะครับ ทำงานกลับบ้านนอน แล้วก็ตื่นไปทำงาน เป็นอย่างนี้เกือบทุกวัน นอกจากวันไหนที่พวกเราหยุด ก็จะออกไปช้อปปิ้ง เดินห้าง บ้างเป็นบางครั้ง แต่แล้วชีวิตของผมกับแหม่มก็ต้องเปลี่ยนไปครับ เมื่อมีเอกเข้ามาในชีวิต เอกคือเพื่อนของผมเองครับ เราเป็นคนบ้านเดียวกัน เรียนและโตมาด้วยกัน วันหนึ่ง เขาเดินเข้ามาหาผมที่บ้าน พร้อมหิ้วกระเป๋าใบใหญ่มาด้วย เขาบอกผมว่าเขาตกงาน และจะมาขออาศัยอยู่กับผมสักพัก ตอนนี้เขาไม่มีที่ไปแล้ว เงินก็แทบจะไม่มีติดตัว เมื่อเพื่อนลำบาก มีหรือผมจะไม่ช่วยล่ะครับ ผมพาเอกเข้ามาในบ้าน และจัดห้องนอนให้เขาอยู่ตรงข้ามกับห้องนอนของผมเอง ซึ่งมันว่างอยู่ เมื่อแหม่มกลับมาบ้าน ผมก็แนะนำให้เธอรู้จักกับเอก และบอกเธอว่า เอกจะมาอยู่กับเราสักพัก แหม่มเธอก็ไม่ว่าอะไรนะครับ ผมกับเอกจึงลงมานั่งดื่มที่โซฟากัน เล่าเรื่องความหลังอย่างสนุกสนาน ส่วนแหม่ม เธอก็ทำกับแกล้มมาให้ มันยิ่งเพิ่มอรรถรสในการดื่มกันคุณเข้าไปอีก คุยกันอยู่นาน ผมก็นึกขึ้นมาได้ว่าเอกกำลังตกงานอยู่ ผมจึงชวนเขามาขับแท็กซี่ด้วยกัน รถผมก็มีอยู่แล้ว ผมจะขับกะกลางวัน ให้เอกขับกะกลางคืน เอกก็ดูจะสนใจอยู่นะครับ ในความคิดของผม เขาจึงตอบตกลง และหลังจากนั้นมาพวกเราก็ทำตามที่ตกลงกันไว้ครับ ตี 5ของทุกวัน เอกก็จะขับรถกลับมาที่บ้าน แล้วผมก็จะออกไปขับต่อ จนถึง6 โมงเย็น ผมก็จะขับกลับมาเปลี่ยนให้เอกไปขับต่อ เป็นอย่างนี้เกือบทุกวันละครับ จนเวลาผ่านมาถึง3 เดือน วันหนึ่งผมไม่ได้ออกไปขับรถแท็กซี่เพราะผมไม่ค่อยสบาย เอกก็นอนหลับอยู่บนห้องเพราะขับรถมาทั้งคืน ส่วนแหม่มภรรยาของผม เธอก็ไปทำงานของเธอตามปกติ ผมทานยาแล้วออกมานอนพัก สักพักอาการของผมก็ดีขึ้นครับ ผมจึงเดินออกไปหน้าบ้านเพื่อไปรดน้ำต้นไม้ ไม่นาน ป้านิด ป้าข้างบ้าน แกก็เดินมาหาผม พร้อมหิ้วขนมติดไม้ติดมือมาให้ผมด้วย ป้านิด แกอาศัยอยู่ข้างบ้านผมเองครับ ป้านิดแกอยู่กับหลาน2 คน และป้าก็เป็นแม่ค้าขายขนมไทยที่อยู่หน้าปากซอยบ้านของผมเอง ขนมของป้าอร่อยมากเลยครับ ผมชอบไปอุดหนุนแกอยู่บ่อยๆ มันจึงทำให้ผมสนิทกับป้านิดอยู่ไม่น้อยครับ ป้านิดแกเอ่ยทักทายผม และถามว่าวันนี้ผมไม่ไปขับรถแท็กซี่หรอ ผมบอกป้าแกไปว่าผมไม่สบายครับ เลยหยุด1 วัน แล้วป้าแกก็ชะเง้อมองเข้าไปในบ้าน พร้อมทำท่าทางลุกลี้ลุกลน มีอะไรเหรอครับป้า ผมถามแกไป แกบอกว่าไม่มีอะไร แล้วแกก็หันหลังกำลังจะเดินกลับบ้าน แต่แล้วแกก็เปลี่ยนใจครับ เดินกลับมาหาผมอีกครั้ง มีอะไรครับป้า มีอะไรก็บอกผมมาเถอะ แกอ้ำอึ้งไปเล็กน้อย แล้วป้าแกก็บอกผมออกมาว่า แกเห็นแหม่มกับเอก ถ้าทำท่าทางเหมือนเป็นแฟนกัน ตอนที่ผมไม่อยู่ ตอนแรกป้าแกก็ไม่อยากบอกผมหรอก แต่แกสงสารผม แกเลยมาบอก ผมไม่ค่อยเชื่อในสิ่งที่ป้านิดพูดมากนักหรอกนะครับ เพราะผมไม่คิดว่าภรรยาที่ดีอย่างแหม่ม กับเพื่อนรักของผมจะทำอะไรแบบนั้น แต่ป้านิด แกก็บอกว่าให้ผมสังเกตดูเอาเอง ถ้าไม่เชื่อ ผมก็เออออไปครับ เพราะผมก็ไม่เชื่อจริงๆนั่นแหละครับ แต่ผมก็ลองมาคิดดูอีกที ว่าเอกก็ทำงานมา3 เดือนแล้ว เงินก็น่าจะพอมีเก็บบ้าง เพราะค่าเช่ารถก็ไม่ต้องจ่าย ค่าเช่าบ้านก็ไม่ต้องจ่าย แล้วทำไมเอกถึงไม่ย้ายออกไปจากบ้านผมสักที ผมคิดซ้ำไปซ้ำมา จนเช้ามืดวันต่อมา เอกก็เอารถกลับเข้ามาจอดที่หน้าบ้านของผม และผมก็ออกไปขับต่อ ผมขับรถออกไปได้ไม่นาน แล้วผมก็เลี้ยวรถกลับมา เพื่อดูพวกเขา ไม่ใช่ว่าผมไม่เชื่อใจพวกเขาทั้งสองคนนะครับ แต่ผมอยากจะพิสูจน์ให้เห็นกับตา ว่าพวกเขาไม่ได้ทำอะไรทำนองนั้นจริงๆ ผมจอดรถไว้หน้าปากซอยบ้าน แล้วแอบเดินเข้าไปในบ้านอย่างเงียบๆ ผมแง้มประตูเข้าไป แล้วย่องไปชั้นสองของบ้านที่เป็นห้องนอน ไม่นาน ผมก็ได้ยินเสียงเสียงหนึ่งดังออกมาจากห้อง ผมจึงส่องเข้าไปดูในรูแตกเล็กๆที่ฝาบ้าน ภาพที่ผมเห็น มันทำให้ผมใจแทบสลาย ใช่ครับ มันเป็นจริงอย่างที่ป้านิดว่าจริงๆ ผมเดินออกมาจากบ้านด้วยหัวใจที่ปวดร้าว ผมไม่คิดเลยว่าเพื่อนของผมกับคนที่ผมรักที่สุด จะทำกับผมแบบนี้ได้ลง ผมตัดสินใจรอจนถึงเวลาเย็น แล้วผมก็ขับรถกลับเข้ามาในบ้าน พวกเขาสองคนก็ยังคงทำท่าทางเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมจึงเรียกพวกเขามาคุย เราคุยกันด้วยเหตุและผลครับ เพราะผมไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่ ผมบอกพวกเขาว่า ผมรู้เรื่องทั้งหมดแล้ว และผมก็ขอเลิกกับแหม่มในวันนั้นเลยครับ แหม่มก็ได้แต่ก้มหน้ายอมรับ แล้วเก็บข้าวของออกไปจากบ้านพร้อมกับเอก นี่แหละครับ ผลของการไว้ใจ และตั้งแต่วันนั้นมา ผมก็ไม่เคยไว้ใจใครอีกเลย และผมก็ไม่คิดที่จะมีแฟนอีกแล้ว เพราะผมเจอกับความเจ็บปวด จนผมไม่อยากเจอกับมันอีกครั้ง เรื่องราวของผมก็มีเท่านี้แล้วครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ AB ด้วยนะครับ คลิปนี้ สวัสดี